ค่ะเรามาต่อพาเข้าทางด่วนต่อนะคะ สถานการณ์ตอนนี้คือเรากำลังจะวิ่งเข้าเมืองคีล คีลบอกว่าคุณจะต้องไปทางขวาและเป็นการขับเข้าทางด่วน กระจกหลังกระจกขวาไฟเลี้ยวขวามองข้ามไหล่ขวาแล้วก็เลี้ยวเข้ามานะคะ ตรงหน้าก็คือป้ายให้ทาง ชะลอมองซ้ายเรื่อยๆ พอว่างแล้วถึงจะเข้าไป ป้ายขวามือบอกว่าคุณกำลังเข้าทางด่วน กฎกติกาในการใช้ทางด่วนอย่างที่เราเคยเรียนกันไปแล้วนะคะ เราต้องแทรกรถที่มาทางตรง แต่ต้องอยู่ในพื้นฐานความปลอดภัย รอบนี้เพิ่งจะให้ดูตัวอย่างว่ารถคันหน้าถ้าทำแบบนี้ไม่ควรอย่างยิ่งนะคะ เขาสปีดความเร็วและไม่มีช่องว่างเลย แต่เขาก็ยังจะแทรกรถ10ล้อเห็นไหม อันนี้อันตรายมากนะ ควันโขมงเลย อีกหนึ่งรอบเดี๋ยวให้ดู ในการขับเข้าทางด่วน สิ่งที่จะต้องระวังก็คือ รถที่เราจะแทรกเขาเนี่ย เราจะต้องมีช่องว่างถึงจะแทรกเขาได้ นึกภาพออกนะคะ ถ้ามันไม่มีช่องว่างคุณจะแทรกเขาก็ไม่ได้ และถ้าแทรกไปแล้วมันไม่มีระยะห่างที่ปลอดภัย เราก็ห้ามแทรก ต้องนึกภาพด้วยว่ารถที่มาทางตรง เขาเลนขวาสุดมักจะเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่ ที่มาด้วยความเร็วขั้นต่ำคือ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขาจะเบรกได้ไม่นิ่งเหมือนรถคันเล็กที่เราขับนะคะ อย่างเช่นรถคันหน้าเนี่ย มันไม่มีช่องว่างให้เขาเข้าเลย แต่เขาพยายามที่จะแทรก เพราะว่าคันสีดำเนี่ยที่แซงเพิ่งไปเมื่อกี้เขาเร่งความเร็วนะคะ เห็นไหม มันค่อนข้างที่จะอันตราย เดี๋ยวให้ดูอีกหนึ่งรอบ ที่เพิ่งวนให้ดูก็คือว่าเป็นตัวอย่างนะคะ เป็นตัวอย่างว่าเราไม่ควรที่จะทำตาม ถึงแม้ว่าเราจะเรียนมาว่าเราจะต้องแทรกรถที่อยู่ในทางด่วน แต่ว่าต้องอยู่ในพื้นฐานของความปลอดภัย รถ10ล้อรถบรรทุกที่มาเยอะๆเนี่ยเขาไม่มีช่องว่างเลยนะคะ และรถคันสีดำที่จะแซงไปเนี่ยเห็นไหมช่องว่างเหลือนิดเดียวเอง แต่คันสีขาวข้างหน้าเขาเลือกที่จะไปแทรก ซึ่งตรงเนี้ยอันตราย เพราะว่าถ้ารถบรรทุกเขาเบรกไม่อยู่เนาะ เห็นไหมแทรกอีกละ คือแบบคิดได้ไง <laughs> ผึ้งก็เลย เอาวิดีโอมาให้ดูนะคะ การขับที่ดีเราควรจะมีระยะห่างที่เพียงพอ ลองดูอีกครั้งนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราเอามาจริงๆแล้วเนาะ ขับเข้าทางด่วนนะคะ ผึ้งจะบอกว่าผึ้งกำลังคิดอะไรอยู่ เข้าทางด่วนนะ และตอนนี้เรามองเห็นถนนเส้นตรงบนทางด่วนและว่าการจราจรเนี่ยมีรถมาเรื่อยๆ ช่วงนี้นะคะ โอเค ตอนนี้ผึ้งก็เริ่มเปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วนะ มองซ้ายเรื่อยๆ ผึ้งเห็นแล้วละว่ามีรถมาจำนวนเยอะมาก ไม่มีช่องว่าง ผึ้งก็เลยลดความเร็วลงนะคะ เพราะคิดว่ารถคันหน้าน่าจะลดความเร็วลง เพื่อที่จะหาช่องว่าง แล้วก็แทรกเข้า แต่คันหน้ากลับไม่ลดความเร็ว แล้วก็แทรกตัดหน้ารถ10ล้อ ซึ่งอันนี้อันตราย ขอบอกไว้ก่อนว่าอันตรายนะคะ รถ10ล้อจะออกซ้าย เขาก็ยังจะแทรกเขาอีก อันนี้ก็คืออันตรายอย่างยิ่ง ไม่ควรจะทำตาม เหตุผลเพราะว่าอะไร อย่าลืมว่ารถ10ล้อเข้ามาด้วยความเร็วนะคะ เขาเบรกยากกว่ารถเล็กอย่างเรา โอเคค่ะ เรากำลังจะวิ่งตามคีล คีลเขาบอกว่าตรงไปนะ เหลืออีก 30 กิโลเมตรก็จะถึง เราอยู่เลนขวาก่อน เมื่อเข้ามาเมื่อกี้ในทางด่วนไม่มีป้ายลิมิตความเร็ว เพราะฉะนั้นให้นึกถึงเสมอว่าเขตนี้ไม่จำกัดความเร็วและไม่ได้จำกัดการแซง นะคะ ขวาว่างเราไม่รีบเราก็อยู่ขวาก่อน เหตุผลเพราะเห็นรถบรรทุกเลนกลางไหมคะ เขาจะใช้เวลานานหน่อยถึงจะแซง รถขวาสุดของเขาพ้น เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องรีบไปเรื่อยๆนะ รถซ้ายมือสุดเนี่ยเขามาด้วยความเร็วเราไม่ต้องไปตัดหน้าเขา เราก็วิ่งเลนกลางไปเรื่อยๆ รอจนกว่ารถบรรทุกเขาจะแซงเสร็จ นะคะ หรือช่องซ้ายสุดว่างจริงๆ เราถึงจะออกซ้าย แต่ซ้ายสุดมันไม่ว่างเลยอ่ะ เราก็ไม่ควรที่จะไปออกซ้ายนะคะ ใช้ความเร็วอย่างระมัดระวัง เห็นไหมรถบรรทุกเข้ามาด้วยความเร็วสูงนะ เส้นนี้เพราะไม่จำกัดความเร็วของเขาก็วิ่งที่ 80 วิ่งที่ 100 อยู่แล้ว เวลาเขาจะเบรกระยะของเขาไม่พอ เราไม่ควรไปตัดหน้าเขา เพราะรถบรรทุกเวลาเขาเบรกนะคะ เขาจะต้องใช้เวลารถถึงจะหยุดนิ่ง โอเคค่ะ ขวามือบอกว่า 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห้ามลืมนะจ๊ะ ข้างหน้ามีป้ายขึ้น แต่เขาบอกว่าเป็น Bordesholm นะ สัญลักษณ์นี้ก็คือ แยกที่มีการ ตัดกันหลายเส้น แต่เราไม่ได้ไป Bordesholm เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องสนใจนะคะ เราก็ขับไปต่อ อยู่เลนกลางก่อนได้ เพราะว่าเลนขวาจริงๆแล้วมีรถต่อเนื่องกันเลย พื้นที่ไม่พอสำหรับให้ผึ้งเข้าไปแทรก ตอนนี้พื้นที่พอละ โอเค ผึ้งก็เข้าเลนขวา ขวาว่างเราเข้าขวานั่นเอง ต้องเห็นรถที่เราแซงแล้วเท่านั้นอยู่ในกระจกขวาถึงจะเข้ามานะคะ ความเร็วที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขาบอกว่าป้ายคีล คุณจะต้องอยู่เลนขวานะ โอเค เห็นละ อีก 800 เมตรจะเป็นพื้นที่ก่อสร้าง อีก 800 เมตรนะคะ ตอนนี้ความเร็ว limit ลงที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ป้ายเล็กๆนี้เขาบอกว่าถ้าไปเฟลนสบวกเนี่ยตรงไป แต่ถ้าคุณจะไปคีล เราจะไปคีลถูกไหม มันจะไปทางขวา แล้วเขาเขียนกำกับบอกว่า bitte einordnen นะคะ หมายถึงให้คุณเลือกทิศทางได้ตั้งแต่ตอนนี้ กรุณาเลือกทิศทางเลยนะ จะไปตรงหรือจะไปขวา bitte einordnen นะคะ ใครไม่ทันวนดูอีกรอบนะ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คีลเขาบอกว่าไปทางขวานะ โอเค ตอนนี้ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราชิดขวา เพราะเราจะไปคีล ความเร็วที่จะเปลี่ยนมาตอนนี้ก็คือ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ก็ยังเป็นทางด่วนอยู่นะคะ แค่เปลี่ยนทิศทางแค่นั้นเอง ในบริเวณพื้นที่ก่อสร้างแบบนี้ กติกาเดิมนะคะ เว้นระยะห่าง ขับไม่เกินที่เขา limit และจะต้อง ระมัดระวังเรื่อง พื้นที่ด้วยบางทีอาจจะมีหลุมมีบ่ออะไรแบบนี้นะคะ เขตก่อสร้างก็รู้ๆกันอยู่ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้ารถคันหน้าวิ่งช้าเราก็ช้า ถ้ารถคันหน้าวิ่งเร็ว เราก็วิ่งตามเขาโดยที่ไม่เกินที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะว่าป้ายเขาบอกห้ามเกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าชีวิตจริงของผึ้งนะคะ คือไม่ใช่เวลาสอบนะ ถ้าเวลาสอบคุณจะต้องวิ่งตามป้าย แต่ถ้าชีวิตจริงก็คือคันหน้าวิ่งเร็วเราวิ่งเร็ว <laughs> เขาวิ่ง120เราวิ่งตาม120อันนี้คือไม่แนะนำนะ แต่ว่าชีวิตจริงก็คือแบบนี้ ถ้าสมมติมีไฟที่เขา จะ จับความเร็วอะคันหน้ามันจะเบรกก่อนเราก็เบรกตามแค่นั้นเอง แต่ต้องเว้นระยะห่างที่ 2 วิขั้นต่ำนะคะ เวลาสอบเวลาเรียนห้ามเกินป้ายที่เขากำกับว่ากี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้คือสิ่งที่แนะนำ โอเคค่ะ เดี๋ยวผึ้งจะวนดูให้อีกหนึ่งรอบนะคะ การวิ่งเข้าทางด่วนและการเปลี่ยนช่องทิศทางในกรณีตามคลิปนี้ มาผึ้งพามาเข้าทางด่วนเหมือนเดิมนะคะ ครูบอกว่าไปทิศทางคีล โอเค Richtung Kiel คีลก็คืออยู่ลูกศรเลี้ยวไปทางขวา เพราะฉะนั้นก็กระจกหลังกระจกขวาไฟเลี้ยวขวา กระจกหลังกระจกขวามองข้ามไหล่ขวาและชิดขอบขวานะคะ คีล ข้างหน้ามีป้ายให้ทาง มองกระจกซ้าย มองข้ามไหล่ซ้าย มองกระจกซ้าย มองข้ามไหล่ซ้าย ว่างถึงจะเข้าไป ป้ายขวาบอกว่าบริเวณนี้เป็นเขตทางด่วนนะจ๊ะ ใช้กฎกติกาการขับ ในทางด่วน ในทางด่วนคุณต้องส่งความเร็วเข้า แต่เพิ่งมองแล้วว่ามันไม่มีช่องว่างให้เข้า เพราะฉะนั้นประคองความเร็วไปนะคะ ประคองความเร็วไปเว้นระยะห่างจากรถคันหน้านิดนึงเผื่อเขาจะเบรกรอเข้าทางด่วน นะ พอเรามีช่องว่างเราก็เข้าได้เลย ความเป็นจริงมันระยะสั้นมากเลยนะ แต่กล้องมันเป็นแบบ ซูมระยะไกล คันหน้าที่วิ่งไปข้างหน้าเราห้ามลอกเลียนแบบนะคะ แบบนั้นไม่เอา ไปแทรกรถใหญ่โดยที่ ไร้ระยะห่างที่เพียงพอ นะคะ ตอนนี้เพิ่งห่างเขาประมาณ 2 วินะ ห่างจากรถคันหน้า 2 วิ 2 วิกว่าๆนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ ไม่มีป้ายอะไรก็ไม่จำกัดความเร็วเนาะ คีเหลืออีก 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอ้ย คีเหลืออีก 30 กิโลเมตรถึงจะถึง พูดเพลินไปหน่อยนะคะ ไม่จำกัดความเร็วก็ขึ้นป้ายให้เลยนะคะ อันนี้เลย เราเป็นรถเล็ก เราสามารถวิ่งไปเท่าไหร่ก็ได้ แต่ถ้าเวลาสอบไม่เกิน 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะคะ ถ้าเวลาสอบนะ เขตไหนไม่จำกัดความเร็วก็ อย่าขับที่เกิน 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ค่อยๆไป ซ้ายมีรถมาตลอดนะคะ ถ้ามีรถอยู่เลนซ้ายสุดเนี่ย เราไม่ควรที่จะออกซ้าย เพราะว่าเขามาด้วยความเร็วสูง เราก็ไปอยู่เลนกลางเนี่ยเรื่อยๆก่อน อาจจะใช้เวลานิดนึง เพราะว่ารถบรรทุกกำลังแซง เราต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วย คันสีดำข้างหน้าเรามันก็งึกงึกงักอาจจะออกซ้ายก็ไม่ได้เห็นไหมเมื่อกี้ <laughs> อาจจะดูไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ เราก็ตอนนี้เพิ่งขับอยู่วันนั้นน่าจะประมาณ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแหละ เร็วแล้วนะคะ ก็แซงขวาไปเรื่อยๆ ไม่เป็นไร บนทางด่วนห้ามแซงด้านขวา แซงด้านซ้ายได้เท่านั้น ห้ามลืมนะจ๊ะ รถบรรทุกส่วนใหญ่จะต้อง คือไม่ต้องส่วนใหญ่แหละ คือทุกคันนะคะ จะต้องชิดเลนขวา นะ เพราะฉะนั้นเลนขวาปล่อยให้รถบรรทุกวิ่งไป ตอนนี้ลิมิตความเร็วที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราก็ใช้ความเร็วไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ป้ายที่ขึ้นมาไม่มีคำว่าคีล เราก็ไม่ต้องชิดขวา เพราะว่าเลนขวามีรถบรรทุกอยู่ เมื่อมองเห็นด้านขวาแล้วว่ารถบรรทุกเขาอยู่ในกระจกข้างของเราและเราอยู่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว นะคะ เราก็สามารถชิดขอบขวาได้เพราะถือว่าถนนโล่ง ห้ามแช่เลนกลาง ตอนนี้เรามาทางขวา โอเค ครูบอกว่าให้ไปทางคีลถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็หาคีล คีลบอกว่าอยู่ตรงป้ายขวามือนะ ลูกศรชี้ไปทางขวา แปลว่าจะต้องออกไปทางขวาอีก 1,000 กิโลเมตร ก็จะถึงทาง ข้างหน้า 800 เมตร อีก 800 เมตรนะคะ แปลว่ายังไม่ถึงนะ แต่อีก 800 เมตร ก็จะเป็นทางก่อสร้าง ให้เตรียมตัวด้วย 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้ เขาบอกว่าคีลนะคะ ไปทางขวา bitte einordnen bitte einordnen ก็คือว่าให้ชิดขวาไว้เลยถ้าคุณจะไปคีลนะ ไม่ต้องไปสะเอะขับเลนกลาง นึกภาพออกนะคะ ให้เลือกเลนเลย โอเคค่ะ เข้าเขตการก่อสร้างแล้วนะคะ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราก็ขับไปเรื่อยๆ ตามจิตศรัทธานะคะ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เว้นระยะห่างเหมือนเดิม คีลไปด้านขวาตามป้ายเลย 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เว้นระยะห่างมองกระจกหลังด้วยทุกครั้งนะคะ ก่อนจะเบรกให้มองกระจกหลัง ขวาว่างก็เปิดไฟเลี้ยวข้ามไปเลนขวานั่นเอง การจะเปิดไฟเลี้ยวก็คือว่าทุกครั้งที่มีการเลี้ยวหรือข้ามเลนเกิดขึ้นนะคะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แต่ถ้าถนนมันบังคับไปแล้วไม่มีการข้ามเลนเราไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวก็ได้นะคะ ดูสถานการณ์เอา ตอนนี้ก็คือเขตก่อสร้างนะคะ ยังอยู่ในทางด่วนนะ ยังไม่มีป้ายสิ้นสุดทางด่วน คุณยังอยู่บนถนนทางด่วน เป็นเขตก่อสร้างและลิมิตที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นึกภาพออกนะคะ โอเค เดี๋ยววนให้ดูอีกหนึ่งรอบ เพื่อสร้างความเคยชินนะคะ เวลาที่คุณจะต้องเข้าทางด่วนแป๊บหนึ่งแล้วออกทางด่วนเนี่ย การอ่านป้ายที่สำคัญจะต้องดูอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาลองดูอีกครั้งค่ะ ป่ะ พาเข้าทางด่วนอีกแล้วนะคะ สัญลักษณ์ในป้ายบอกว่าถ้าคุณไปคีลเนี่ยจะเป็น R7 ถูกไหม Autobahn สัญลักษณ์ทางด่วนอยู่ในป้าย โอเค เลี้ยวขวานะคะ เพราะฉะนั้นกระจกหลังกระจกขวาไฟเลี้ยวกระจกหลังกระจกขวามองข้ามไหล่ขวาเข้ามาเลนขวา ข้างหน้าเป็นป้ายให้ทางนะจ๊ะ ชะลอได้ ไม่ต้องหยุดนะคะ ซ้ายว่างก็เข้าไปเลย เปิดไฟวิ่งให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เข้าทางด่วน โอเค เว้นระยะห่างกับคันหน้านิดนึง มองไปในทางด่วนว่ามีรถมากี่คัน สายตาเพิ่งเห็นแล้วแหละว่ามีรถมาเยอะมาก หาช่องยังไม่เจอนะคะ ผึ้งก็เลยประคองความเร็วไม่ต้องสปีดความเร็วนะคะ พอเจอช่องว่างปุ๊บก็เข้าไปได้เลย แต่เริ่มเปิดไฟเลี้ยวตั้งแต่ตอนอยู่ในโค้งนะ โอเค เราไม่ต้องรีบนะคะ เพราะรถเลนกลางมีเยอะมากและเลนซ้ายก็มีเยอะ เราก็อยู่เลนนี้ไปก่อน ไม่มีป้ายจำกัดความเร็ว แปลว่าบริเวณนี้ไม่จำกัดความเร็ว ให้คำนึงไว้ก่อนเลยว่า รถที่มาในทางด่วนมาด้วยความเร็วสูง เวลาไม่เจอป้ายจำกัดความเร็วแบบนี้ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ไม่ใช่สะเอะไม่ใช่แบบว่าไปเลนกลางเลย สุ่มสี่สุ่มห้าโดนชนไม่รู้ตัวนะคะ คีเหลืออีก 30 กิโลเมตรนะจ๊ะ เตรียมตัว เขตไม่จำกัดความเร็ว เราดูสถานการณ์แล้วไม่ควรจะส่งความเร็วเราก็รอไปก่อน เพราะว่าข้างหน้าก็มีการจราจรติดขัด เลนกลาง รถก็เยอะ เลนซ้ายสุดรถก็มีอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ขับไปก่อนเนาะ เมื่อเจอช่อง โอเค เลนกลางเริ่มว่าง แล้วก็กระจกหลังกระจกซ้าย ไฟเลี้ยวซ้าย กระจกหลัง กระจกซ้าย มองข้ามไหล่ซ้าย แล้วเปลี่ยนไปเลนกลาง นึกภาพออกไหมคะ เห็นไหม รอแค่จังหวะแค่นั้นเอง ตอนนี้ความเร็วที่เพิ่งใช้ก็ประมาณที่ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ลดหน่อยนะคะ เหลือประมาณที่ 100 เนาะ รอให้เขาแซงกันให้เสร็จ นะคะ จริงๆ รถบรรทุกแซงแบบไหนผิดนะ แต่ว่าช่างเขา เราต้องใจเย็นๆนะคะ โอเค ซ้ายสุดไม่ต้องออกไปหรอก เพราะว่ามีรถมาในกระจกนะคะ เราไม่ต้องไปตัดหน้าเขา เราก็ ขับตามกันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอช่องว่างให้เรา แยกย้ายได้ เวลาสอบ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เวลาเรียนขับก็ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในบริเวณที่ไม่จำกัดความเร็วนะจ๊ะ ไม่ต้องเหยียบ 200 นะคะ <laughs> แต่ถ้าชีวิตจริงก็เรื่องของคุณเลย โอเคค่ะ แล้วก็ข้างหน้าก็คือป้าย 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห้ามขับเกินนี้ รถบรรทุกอยู่เลนขวาเราก็วิ่งเลนกลางไปก่อน พอเราขับไปเรื่อยๆ ถ้าข้างขวามันว่างนะคะ ความเร็วของเราใช้ถึง 120 แล้วเนี่ย เราก็แค่เปิดไฟเลี้ยวเข้าขวาเนาะ กระจกหลังกระจกขวา ไฟเลี้ยวขวา กระจกหลังกระจกขวา เมื่อมองเห็นรถบรรทุกในกระจกขวาของเราแล้ว เราก็เข้ามาเลนขวา มองข้ามไหล่ขวานั่นเอง อันนี้คือการเปลี่ยนเลนนะคะ จะต้องมองข้ามไหล่และเปิดไฟเลี้ยวทุกครั้ง คีลลูกศรชี้บอกว่าไปทางขวานะอีก 1,000 เมตร จะมีทางเบี่ยงไปทางขวา โอเค รับทราบนะจ๊ะ อีก 1,000 เมตร ก็หมายถึง 1 กิโลเมตรนั่นเอง เขาจะเขียนเป็นเมตรนะคะ แทนกิโลเมตร เวลาที่เราเจอป้ายต่างๆ อีก 800 เมตร จะเป็นเขตก่อสร้าง ป้ายบอกว่าไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลดความเร็วด้วยนะจ๊ะ คีลจะต้องชิดขอบไปทางขวา โอเค รับทราบ Bitte einordnen นะคะ กรุณา keep right นะคะ คือแบบชิดเลนขวาเนาะ ถ้าจะไปขีด ตอนนี้เข้าเขตก่อสร้างแล้วนะจ๊ะ เว้นระยะห่างความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เห็นไหมคะ ถ้าเราอ่านป้ายเป็นปุ๊บ เราจะทำตัวถูกนะ บางทีเราไม่ต้องใส่ใจว่าขาเราเนี่ยจะเหยียบเร็ว เหยียบช้าหรือมือจะไปไม่ไปเนี่ย แค่ว่าเรามีเทคนิคในการอ่านป้ายนะคะ เทคนิคความหมายป้ายแต่ละป้าย ถ้าเราจำได้ปุ๊บ มือกับขาจะไปอัตโนมัติ และการเปลี่ยนเลนทุกครั้งจะต้องเปิดไฟเลี้ยว คือมันจะไปอัตโนมัติเลย ไม่ต้องไปกังวลว่า โอ๊ย จะขับได้ไม่ได้ จะขับได้ไม่ได้ ไม่ต้องกังวล เวลาคุณสอบ เวลาคุณเรียน คุณอ่านป้ายให้เป็นนะคะ อ่านป้ายให้เป็น คิดแบบธรรมดาเนี่ยไม่ต้องไปทฤษฎีตามหนังสืออะไรมากมายนะคะ เอาแบบธรรมดาให้เราขับรถด้วยความปลอดภัยได้แค่นั้นเอง โอเคค่ะ คลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะคะ เดี๋ยวผึ้งพาขับคลิปต่อไปเทคนิคดีๆจากผึ้งที่ใช้ได้ในชีวิตจริงและสอบผ่านแน่นอนค่ะ ถ้าคุณจำและเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ ก็ถือว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองเปิดใจฟังคลิปผึ้งนิดนึงนะคะ เผื่อที่จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเองก็เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามชมค่ะ